เมื่อเราคิดถึงน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรต เรามักจะนึกถึงกลูโคสหรือแป้งในอาหารของเรา แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเซลล์ในร่างกายของเรามีน้ำตาลมากมายและซับซ้อนราวกับเป็นเครื่องประดับตกแต่ง น้ำตาลเหล่านี้อยู่บนพื้นผิวของเซลล์มีบทบาทสำคัญมากในการสื่อสารระหว่างเซลล์และกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ร่างกายของเราต้องการน้ำตาลเหล่านี้เป็นอย่างยิ่ง และนักวิทยาศาสตร์รู้จักน้ำตาลเหล่านี้ในชื่อ GLYCAN GLYCAN เหล่านี้มีความสามารถในการรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงและต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ อันที่จริงแล้ว GLYCAN พบได้ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เรารู้จักบนโลก เราเรียกภาษาของ GLYCAN ว่าภาษาของน้ำตาล และภาษานี้ช่วยให้เซลล์ของเราส่งและรับข้อความได้ หากไม่มีภาษาของน้ำตาลนี้ร่างกายมนุษย์ก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างเหมาะสม สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือโรคต่างๆมากมาย ใช้ GLYCAN ในร่างกายของเราในการก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพที่ร้ายแรงและบางครั้งอาจถึงขั้นเสียชีวิต จากห้องปฏิบัติการไกลโคมิกที่มหาวิทยาลัยกริฟฟิธนักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานเพื่อทำความเข้าใจบทบาทของ GLYCAN ในการพัฒนาของโรคให้ดีขึ้น เพื่อให้เราสามารถรักษาและวินิจฉัยโรคได้ดีขึ้น และป้องกันโรคต่างๆ เช่นมะเร็ง และโรคที่เกิดจากเชื้อก่อโรคร้ายแรงเช่นแบคทีเรียและไวรัส ยกตัวอย่างเช่นไวรัส เช่นไข้หวัดใหญ่ ซึ่งทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่ ไวรัสไข้หวัดใหญ่ใช้โปรตีนบนพื้นผิวเซลล์เพื่อจับกับ GLYCAN ไข้หวัดใหญ่อาจกลายเป็นอันตรายเมื่อแพร่กระจายในเนื้อเยื่อของร่างกาย ดังนั้นการรักษาไวรัสให้เร็วที่สุดหรือป้องกันการติดเชื้อให้หายขาดจึงเป็นสิ่งสำคัญ โปรตีนบนพื้นผิวของไวรัสจับกับ GLYCAN เมื่อไวรัสจับกับ GLYCAN แล้วไวรัสก็จะเข้าสู่เซลล์และเริ่มแบ่งตัว จากนั้นสำเนาของไวรัสจะแพร่กระจายจากเซลล์ที่ติดเชื้อเพื่อติดเชื้อไปยังเซลล์อื่นๆ ที่อยู่ใกล้เคียงจนในที่สุดก็ทำให้เกิดการติดเชื้อทั่วร่างกาย นักวิจัยจากสถาบันไกลโคมิกกำลังมุ่งเน้นไปที่บทบาทของไกลโคนูเทรียนเหล่านี้ในโรค และใช้ความรู้ดังกล่าว ในการพัฒนาวัคซีนและการวินิจฉัยโรคใหม่ๆ เพื่อป้องกันหรือวินิจฉัยโรคที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านทั่วโลกคิดค้น